โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับก็ Minecraft Pocket Edition นะครับ 0.15.0 นะครับ Alpha Build 3ครับก็ได้ออกมาแล้วนะครับแต่ Build 2ครับผมยังไม่ได้รีวิวครับเพราะว่าผมไม่รีวิวแล้วแหละเพราะว่ามันออกมาตอนวันพฤหัสใช่ไหมล่ะแล้วตอนวันพฤหัสนะครับผมไปเข้าค่ายธรรมะครับคุณธรรมจริยธรรมอะไรเนี่ยแหละครับเป็นเวลา3วัน2คืนนะครับเนี่ยเพิ่งกลับมาวันนี้ตอนบ่ายๆนะครับเลยก็นอนพักนิดหน่อยนะครับแล้วตอนเย็นๆก็เลยมาอัดนะครับเลยผมก็จะถือว่ารีวิวถือว่าเหมือนคล้ายๆรีวิวบิว2ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับก็บิว2นะครับนี่มันก็ได้แก้อันนี้นะครับนี่ <coughs> มี changelog อยู่ครับนี่มันก็ได้แก้นะครับนี่อันนี้สำหรับบิว2นะครับนี่ player no longer spawning in tree leaf นะครับก็คือแบบ player นะครับมันไม่เกิดนะครับใน อะไรใบของต้นไม้นะครับแล้วก็ restore อะไรนะครับ GUI ครับ scale option นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันแบบคืออะไรนะครับ tweak grass patch อันนี้ texture pack อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับนี่ bug fix นะครับก็แก้บั๊กต่างๆครับนี่แก้อะไรเนี่ย some crash นะครับก็คือแบบคล้ายๆทำให้ Minecraft นะครับหยุดทำงานเลยนะครับก็เขาได้แก้ครับแต่อาจจะมีบ้างก็ได้นะครับอาจจะเกี่ยวกับเครื่องก็ได้นะครับโอเค walking path battle no long อะไรนะครับนี่ผมก็ไม่แน่ใจฮะไม่รู้มันคืออะไรฮะแต่ก็เขาแก้บั๊กขึ้นมาแหละครับแต่ส่วนบิว3นะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาแก้อะไรบ้างครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะดูเว็บไหนว่าแบบเป็นแบบรายชื่อที่เขาแก้ครับเว็บเมื่อกี้เขาก็มีแต่บิว2โอ้โห เขียนบิว2มาเพื่ออะไรเนี่ย <coughs> บิว3ไม่มีโอเคครับก็ลองมาเล่นกันดูครับก็วิธีเปลี่ยน skin นะครับก็เหมือนเดิมครับกด confirm เอ้ยกด confirm ก็ถ้าจะเล่นแบบอะไรเล่นกับเพื่อนก็ต้อง sign in ก่อนนะครับก็คือ login ก่อนนะครับก็วิธี login นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ อะไรที่ผมสอนนะก็มันตั้งแต่ทดสอบเรียมนะครับแต่วิธีการสมัครวิธีการ login มันก็จะคล้ายๆกันนะครับก็ option นะครับก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มมานะครับ <coughs> โอ้ยรู้สึกจะเป็นไข้ฮะแบบเข้าค่ายนี่ตะโกนปรบมือโอ้โหนั่งสมาธิแต่ก็นั่งสมาธิก็ดีนะแต่ไม่ชอบตรงมาตะโกน <coughs> เนี่ยแหละ แถมที่นอนมันก็เพราะว่ามันเป็นค่ายลูกเสือใช่ไหมแต่เขาเอามาทำเป็นค่ายธรรมะเลยที่นอนนี่ไม่มีให้ เลยก็ไม่มีผ้าห่มไม่มีที่นอนเลยก็นอนบนพื้นเปล่าๆนี่ ไต่แล้วก็ลองเข้าดูครับ นี่ไอันนี้ผมขี่ม้าอยู่เอ๊ะนี่ครับอ๋อ กุบกบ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 กุบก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 ุบกุบกุบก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 ุบกบกุบกบกุบกบเอ๊ะ นี่ครับก็ของนะครับก็ยังไม่มีเพิ่มเข้ามานะครับก็มีตั้งแต่อัปเดตตอนบิว1เนาะโอเคก็เอ้ยอันนี้ <coughs> เราขี่รานี่หว่าใช่ป่ะเนาะที่มันมีหีบนี่ไงอยู่ข้างๆก็ขี่ราหรือเปล่าวะนี่ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่นี่สิ่งที่เขาแก้แน่นอนนะครับก็น่าจะเป็นแบบแก้บั๊กนะครับอะไรที่แบบ Minecraft หยุดทำงานนะเพราะว่าตอนบิว1นะครับนี่ผม ลองขี่มาปั๊บนะครับแล้วมันอะไร Minecraft PE หยุดทำงานแล้วอะไรแบบนี้เลยก็โอ้โหก็เครียดกันไปตามกันเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยหยุดทำงานแล้วนะครับผมตั้งแต่อัปเดตมานี่ยังไม่หยุดทำงานเลยเลยก็ น่าจะแก้แล้วแหละครับโอเคครับก็สำหรับลิงก์โหลดนะครับผมก็จะให้เป็นบิว3เลยนะครับก็ไปโหลดกันได้ครับกดลิงก์ไปครับรอ5วิครับแล้วก็กดข้ามตรงมุมบนขวาก็จะเจอลิงก์โหลดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับก็ใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับนอนนอนนอน